กฤษพ่อขอเล่า และนี่คือ DadboardStory สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเงินรอบตัว เพื่อให้คุณรู้เท่าทันการเงิน ไม่พลาดพลั้งจนจมกองหนี้สิน และเพื่อให้คุณมีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือใช้ในอนาคต เพราะนี่คือชีวิตจริง ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเท่าทันการเงิน เรื่องการเงินรอบตัว ซึ่งผมรวบรวมมาจากปัญหาในชีวิตจริง กรุณากด Subscribe นะครับ กดติดตาม และกดกระดิ่ง และช่วยให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะนำสาระดีๆมานำเสนอให้คุณฟังทุกๆวันศุกร์และทุกๆวันอาทิตย์ ขอให้ติดตามกันตลอดไปนะครับ วันนี้ในที่สุดมาตรการความช่วยเหลือในการลดค่าน้ำก็มีมติออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีมาตรการความช่วยเหลือให้ประชาชนทั้งผู้ใช้น้ำประปาที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เพิ่มเติมทั้งในส่วนของการประปาภูมิภาคและการประปานครหลวง แต่ทั้งการประปานครหลวงและการประปาภูมิภาคให้ความช่วยเหลือแตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่า เอ่อ แต่ละที่ให้ความช่วยเหลือยังไง สำหรับการประปานครหลวงนะครับ หรือกปนเนี่ย เอ่อ ก็จะมีการมาตรการที่หนึ่ง ก็คือให้น้ำประปาฟรี สิบ คิวแรกทุกครัวเรือนนะครับ ถ้าเกิดใครใช้น้ำประปาไม่เกิน สิบ คิวต่อเดือน ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเก็บในบิลมาเนี่ยนะ ถ้าคุณมองดูคุณจะเห็นว่ามีค่าน้ำประปา มีค่าน้ำดิบ ค่าบริการ ถ้าเกิด สิบ คิวแรก ใช้ไม่ถึง สิบ คิวเนี่ย คือฟรีหมดเลยทุกรายการ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ก็คือนับตั้งแต่ใบแจ้งค่าน้ำของเดือนพฤษภา มิถุนา และกรกฎานะครับ นับใบแจ้งค่าน้ำนะครับ ของเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎา เอ่อ ถ้าเกิดไม่เกิน สิบ คิวนะครับ สิบ คิว หรือ สิบ ลูกบาศก์เมตรเนี่ย อันเดียวกันนะครับ สิบ คิว หรือ สิบ ลูกบาศก์เมตร มาตรการที่สอง มาตรการที่สองก็คือลดค่าน้ำประปาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภท ทุกประเภทเลยนะครับ ที่ใช้น้ำเกินกว่า สิบ คิว ขึ้นไป ส่วน สิบ คิว แรกเนี่ย ฟรี ส่วนที่เกินกว่า สิบ คิว ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม เดือนเท่ากันนะครับ ระยะเวลาเหมือนกันคือพฤษภามิถุนากรกฎาเดิมเลยเนี่ย การประปานครหลวงให้ส่วนลดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มาตรการใหม่เพิ่มขึ้นมาให้เป็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมเรื่องคิว เรื่องคิว เอ่อ คิวของน้ำเนี่ย หนึ่งคิวก็เท่ากับหนึ่งลูกบาศก์ หนึ่งลูกบาศก์เมตร ก็เท่ากับถ้าเกิดปริมาณน้ำหนักเท่ากับหนึ่งตัน นะครับหนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน ลิตร เนี่ย หนึ่งคิวเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับหนึ่งตันเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร อ่าทีนี้ต่อไปดูมาตรการที่สามนะครับมาตรการที่สามคือขยายระยะเวลาผ่อนชำระค่าน้ำประปา สำหรับผู้ใช้น้ำที่จดทะเบียนประกอบพวกธุรกิจโรงแรมหรือว่ากิจการที่ให้เช่า ให้ขยายระยะเวลาได้โดยไม่คิดดอกเบี้ยและสามารถผ่อนได้ด้วยหกเดือน นะครับสำหรับระยะเวลาเดียวกันคือสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าน้ำพฤษภา กับมิถุนา มาตรการถัดมานะครับมาตรการที่สี่ คืนเงินประกันการใช้น้ำ ให้กับการให้กับให้กับผู้ใช้น้ำของการประปานครหลวง ทุกประเภท ทุกประเภทเลยนะครับ เดิมเลยเนี่ยให้คืนเฉพาะประเภทที่หนึ่งคือบ้านพักอาศัย แต่ปัจจุบันนี้ให้ทุกประเภทเลย แต่ว่าประเภทที่หนึ่งที่พักอาศัยเนี่ย เอ่อ ได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปเลยเพราะเขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยก็สามารถไปตรวจสอบผู้ผู้มีสิทธิ์ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายว่า ตรวจสอบสิทธิ์ยังไง ส่วนของประเภทธุรกิจเนี่ยหรือว่าเอ่อประเภทที่สอง ก็คือ อาร์ สอง นะครับประเภทธุรกิจราชการรัฐวิสาหกิจอุตสาหกรรมและอื่นๆอันเนี้ย หนึ่งกรกฎาคมถึงจะให้เริ่มลงทะเบียน ต่อไปมาตรการถัดมามาตรการที่ห้า คือยกเว้นการตัดน้ำ ยกเว้นการตัดน้ำทั้งมาตรชั่วคราวและมาตรถาวรเลยนะครับ มาตรชั่วคราวก็ไม่ตัดเหมือนกันมาตรถาวรก็ไม่ตัด งดการผูกลวดและงดการถอดมิเตอร์น้ำทุกชนิดเลย สำหรับผู้ใช้น้ำที่ไม่ได้ชำระค่าน้ำตามกำหนด นะครับ ไม่มีการตัดน้ำเป็นระยะเวลาหกเดือนนับตั้งแต่เดี๋ยวนี้จนถึงสามสิบกันยา หกเดือนเลยนะครับเดิมเลยเนี่ยมาตรการเดิมเนี่ยสองเดือนนี่เพิ่มให้เป็นหกเดือน มาตรการ ที่หกมาตรการสุดท้าย ก็คือยกเว้นการเก็บค่าธรรมเนียมการชำระค่าน้ำปกติเราไปชำระค่าน้ำที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่โลตัสที่ เอ่อบิ๊กซีที่เซ็นเพลเนี่ยจะต้องมีค่าธรรมเนียมตามที่เขาเรียกเก็บเนี่ย ตอนนี้ ไม่ต้องไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมยกเว้นค่าธรรมเนียมให้เลย จนถึง วันที่สามสิบมิถุนายนนะครับ จนถึงสามสิบมิถุนา ระหว่างนี้ผู้ใช้น้ำ ก็จะได้ ใบแจ้งหนี้เออไม่ใช่ จะไม่ได้รับใบแจ้ง การใช้น้ำ นะครับจะได้รับเป็นเอกสารแบบแบบนี้แบบที่เห็นอยู่นี่แทน คือปกติแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่มาจดมาตรวัดน้ำใช่ไหมครับคุณก็จะได้รับว่าคุณใช้น้ำไปเท่าไหร่ แต่ ช่วงนี้คุณจะไม่ได้รับ ตัวเลขว่าคุณใช้น้ำไปเท่าไหร่ชั่วคราว เขาจะเอาไปปรับปรุงเรื่อง เรื่องค่าน้ำ คุณจะได้รับเป็นใบ แบบนี้ก่อนว่ามาอ่านมาตรไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ถัดมาเรามาดูของมาตรการของ การไฟฟ้าเอ้ยโทษการประปาส่วนภูมิภาคบ้าง การประปาส่วนภูมิภาคก็ขานรับนโยบายของรัฐเหมือนกันนะครับในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ โดยมีมาตรการทั้งหมดห้ามาตรการ เรามาดูเริ่มมาตรการที่หนึ่งนะครับ มาตรการที่หนึ่งก็คือ ลดค่าน้ำให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อของการประปาภูมิภาคไม่มีฟรีนะครับไม่มีฟรี ไม่มีสิบคิวแรกอะไรของเหมือนกันนครหลวงนี่ไม่มี ของภูมิภาคคือลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับผู้ใช้น้ำทุกรายนะครับทุกราย อันนี้ไม่รวมค่าบริการนะครับค่าบริการไม่ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ลดลดเฉพาะค่าค่าค่าน้ำ ส่วนของหน่วยงานรัฐ ลดให้ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่รวมค่าบริการเหมือนกัน เอ่อระยะเวลาเดียวกันก็คือสำหรับ ใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปา เดือนพฤษภามิถุนากรกฎารวมสามเดือนเหมือนกัน นะครับเดิมเลยเนี่ยลดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เพิ่มเป็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาตรการถัดมามาตรการที่สอง ก็คือ ขยายเวลาผ่อน ค่าน้ำเนี่ยขยายให้หกเดือน นะครับสำหรับผู้ที่ใช้น้ำจดทะเบียนประกอบธุรกิจโรงแรมและกิจการให้เช่า ก็คือถ้าไปดูตามใบแจ้งหนี้เอ้ยใบแจ้งค่าการใช้น้ำก็จะเป็น เอ่อรหัสผู้ใช้น้ำสามสามหรือว่า ที สามสิบสาม ไม่มีดอกเบี้ยนะครับไม่มีดอกเบี้ย ให้ผ่อนได้หก หกเดือนไม่มีดอกเบี้ย ของแต่ละรอบใบแจ้งค่าน้ำ โดยไม่มีการตัดมิเตอร์ แต่ว่าต้องลงทะเบียนออนไลน์นะครับ อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์ภายในสิบวันหลังจากได้รับใบแจ้งค่าน้ำ คือต้องแจ้งเขาแหละว่าประสงค์จะขอผ่อนโดยไม่มีดอกเบี้ย ส่วนไอ้ลงทะเบียนออนไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้ตอนท้ายแล้วกันนะครับ ว่าต้องลงยังไงที่ไหน ถึงจะถึงจะ ง่ายกับเรา มาตรการถัดมามาตรการที่สาม มาตรการที่สามก็คือการคืนเงินประกันการใช้เอ่อการใช้น้ำ ประเภทที่หนึ่งที่พักอาศัย เอ่อทีนี้เขาให้ลงทะเบียน ออนไลน์ ได้แล้วตั้ง คือจริงๆเขาให้มาตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนละ ก่อนก่อนการประปานครหลวงนะครับอันนี้อันนี้ก่อนการประปานครหลวงอีก เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะลงทะเบียนไปหมดแล้วล่ะ หรือถ้าใครยังไม่ลงก็ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ลงได้ นะครับ เพราะว่าเขาเริ่มเริ่มคืนกันเนี่ยเริ่มคืนกันวันเมื่อวานวันแรก หลายคนน่าน่าจะได้ไปแล้ว หลายคนก็ยังต้องรออยู่เพราะว่ามีหลาย หลายสิบล้านคนเลยที่ได้รับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ มาตรการถัดมามาตรการที่สี่ คือฟรีค่าธรรมเนียม ในการชำระ ค่าน้ำประปา แต่ว่าต่างจากการประปานครหลวง นะครับการประปานครหลวงคือ เอ่อ ระยะเวลาเหมือนกัน แต่ สำหรับ การประปาภูมิภาคเนี่ย ถ้าคุณชำระผ่านตัวแทน เอ่อคือเคาน์เตอร์เซอร์วิสกับเซเว่น นะครับ เอ่อมันจะระยะเวลาเนี่ยก็คือสิบเจ็ดเมษายนถึงสามสิบมิถุนา แต่ถ้าคุณไปชำระที่โลตัสกับบิ๊กซีเนี่ย เริ่มหนึ่งพฤษภาถึงสามสิบมิถุนา แต่ถ้าเกิดนับเวลาปัจจุบันก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเพราะว่าวันนี้มันเลยมาทั้งสองสองอันแล้ว ก็คือนับจากวันนี้ไปเนี่ยก็คือชำระที่ไหนก็ไม่มีค่าธรรมเนียมเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ชำระด้วยแอป ก็ไม่มีค่าธรรมเนียม ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแอปเดี๋ยวผมค่อยอธิบายตอนท้ายว่า ลงยังไงนะครับ มาตรการสุดท้ายมาตรการที่ห้า ก็คือขยายเวลา รับชำระผ่านตัวแทน ปกติแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดบิลเรียกเก็บมาเนี่ยนะ เดิมเลยเนี่ยเขาให้สิบวันช้ากว่ากำหนดสิบวัน ตอนนี้เพิ่มให้เป็นยี่สิบวัน ระยะเวลาของมาตรการนี้ก็เหมือนกันก็คือสามเดือนเหมือนกัน นะครับ สามเดือนแต่เป็นแต่เป็น ของประจำเดือนเมษา เมษาพฤษภามิถุนา แต่ว่าถ้าเกิดเลยกำหนดเลยกำหนด เลยกำหนดแล้วเนี่ยผู้ใช้น้ำก็ยังสามารถขอบาร์โค้ด ไป <coughs> ไป ไปแจ้งไปไปไปจ่ายที่ ไปจ่ายที่ตัวแทนได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องขอบาร์บาร์โค้ดเป็นวันต่อวันเท่านั้น สมมุติคุณจะไปจ่ายวันนี้คุณก็ต้อง คุณต้องแอดไลน์ไป หรือว่าคุณก็ต้องขอ เอ่อแล้วแต่ที่คุณสมัครอ่ะคุณสมัครผ่าน ผ่านแอปมือถือหรือคุณเอ่อติดต่อผ่านไลน์คุณก็ขอทางนั้น วันต่อวันถ้าเกิดคุณเลยเลยยี่สิบวันนะนะ <coughs> เอ่อสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ การตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยของการประปานครหลวง เอ่อคุณก็สามารถจะ เข้าเว็บก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าคุณจะลงแอปในมือถือก็ได้ นะครับก็ เอ็ม ดับเบิลยู เอ on mobile หรือถ้าไปที่ ไลน์ เนี่ยทุกคนมี ไลน์ อยู่แล้ว ไลน์ ก็ง่ายน่าจะง่ายสุดก็ ไลน์ แล้วก็ แอดเข้าไปเป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท เอ็ม ดับเบิลยู เอ Thailand ตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับตั้งแต่มันจริงๆมันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาแล้วล่ะ ก็ ถ้าใครยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนก็ลงซะนะครับ ส่วนของการประปาภูมิภาคเนี่ยเขาตั้งแต่ สิบห้าเมษายนมาแล้วน่าจะทุกหลายคนน่าจะ น่าจะ ตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ลงแล้วล่ะ ของการประปาภูมิภาคก็ไปที่ ไลน์ ไลน์ แอดก็ พี ดับเบิลยู เอ Thailand นะครับ ทีนี้สำหรับการประปาภูมิภาคเนี่ย เอ่อ สมมุติคุณชำระค่าน้ำผ่านตัวแทนเนี่ยนะครับผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสผ่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาให้ชาร์จได้ยี่สิบวันใช่ไหมตอนนี้ ถ้าเกินกว่านั้นคุณต้องขอ บาร์โค้ดชำระเป็น วันต่อวันไปเนี่ยคุณก็ต้องลง ลงอันนี้ก็ได้นะครับก็คือ ลงในมือถือเลย mobile app ก็เข้าไปที่ เอ่อถ้าคุณเป็น Android คุณก็ Android กับ iOS เนี่ยลงได้ทั้งคู่อยู่แล้ว <coughs> คุณก็พิมพ์ พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง นะครับทั้ง ทั้ง Google Play ก็คือของ Android หรือทั้ง เอ่อของ Apple ก็ iOS ก็เหมือนกัน พี ดับเบิลยู เอ หนึ่งหกหกสอง เหมือนกัน นะครับเขาก็จะให้ เอ่อใส่ ใส่อีเมลก่อนใส่อีเมลใส่ รหัสนะครับ ใส่รหัสที่เราจะเข้า แล้วก็ใส่ชื่อ แล้วก็ นั่นแหละคุณเข้าไป มันจะบอกถามไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆคุณก็ใส่ไปเรื่อยๆตามนั้น แล้วมันก็จะมีเมนูให้ นะครับเมนูว่าอ่าคุณจะทำอะไรวันนี้คุณจะเช็คค่าน้ำหรือคุณจะ เอ่ออะไรต่างๆ คุณก็ทำได้ในนี้ง่ายที่สุดไม่ต้องออกไปไหนคุณจะได้อยู่บ้านไม่ต้องไป เสี่ยงติดโรคภัยไข้เจ็บอะไรข้างนอก นะครับ วันนี้ผมก็ เอามาฝากเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ ครั้งต่อไปผมก็จะเอาพวกมาตรการช่วยเหลือมาคุยให้ฟังอีกนะครับในการเร่งด่วนในช่วงนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเผื่อใครที่ยังไม่ทราบว่ามาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง นะครับก็จะได้ฟังแล้วก็พอเข้าใจกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ